สวัสดีค่ะ เดี๋ยวซอจะพาไปดูว่าหนึ่งวันบนเกาะยาวมีอะไรให้ทำกันบ้าง ไปดูกันเลย ซึ่งในวันนั้นพวกเราได้ลงพื้นที่ไปถ่ายวิดีโอเพื่อทำโครงการสร้างฝันบนเกาะเล็ก
วันอยู่
ให้กับน้องๆศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านเกาะยาวค่ะ บนเกาะก็จะมีวิวสวยๆ ให้พวกเราได้ชมกันมากมายเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นสภาพแวดล้อมของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านเกาะยาวค่ะ ก็จะมีน้องแพะมาต้อนรับเยอะแยะเลย
ชื่ออะไรคะ
นี่คือเบื้องหลังของการถ่ายทำคลิปวิดีโอค่ะทุลักทุเลกันมาก เพราะฝนตกลงมาพอดีเลย
กว่าจะผ่าน
นี่คือสภาพ
ชีวิตเด็กเกาะนะคะ
หลังเสร็จภารกิจอันใหญ่หลวงค่ะ
จะเลิศเลิศ
จากนั้นพวกเราก็เดินทางกลับบ้านพร้อมกับพายุฝนค่ะ